สวัสดีค่ะ แจ่มใสนะคะ
คนไหนแจ่มใส
คนนี้เอาไม่ใช่ <laughs> วันนี้เราจะไปคาเฟ่กันค่ะทุกคนเป็น cafe day นะคะ เราจะไปหาคาเฟ่ที่เขาฮิตฮิตกันตอนนี้ แล้วก็เราจะไปกินแล้วก็ไปดูมุมถ่ายรูปฮิตๆของแต่ละคาเฟ่ค่ะทุกคน จะบอกว่าแต่ละที่ที่เราหามาวันนี้นะคะ เด็ดๆทั้งนั้นแล้วก็สวยด้วย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวไปคาเฟ่กัน อาบน้ำแต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนเหลือแต่งตัวนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแต่งตัว เราต้องดูแลผิวด้วยตัวนี้เลยค่ะ Hokkaido Milk Moisture Rich Body Lotion คือหลงกลิ่นมากหอมน้ำนมละมุนมากๆค่ะ เพราะตัวนี้เป็นโลชั่นที่มีส่วนผสมจากนมฮอกไกโดแท้จากญี่ปุ่นค่ะ ใช้แล้วอ่ะให้ความรู้สึกฟิน ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นเหมือนผิวเด็กเลยค่ะ นมเขาเข้มข้นแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะแล้วตัวเนื้อครีมน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ หอมฟินมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้เนี่ยคู่กับครีมอาบน้ำค่ะทุกคน มันจะยิ่งเพิ่มความหอมฟินเป็น2เท่าเลยค่ะ และจะบอกว่าตัวนี้ถูกมากๆเลยค่ะ ขวดใหญ่มาก
700 ml
ใช้ได้นานหลายเดือนเลยค่ะทุกคน ในราคาแค่ 250 บาทเอง ไปหาซื้อกันได้ที่ Beauty Buffet ทุกสาขาเลยค่ะ หรือจะสั่งซื้อทาง www.beautybuffet.co.th ค่ะทุกคน แล้วเขาก็มีจัดโปรบ่อย ซึ่งตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วรีบๆไปตุนกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวแล้วก็ ไปคาเฟ่กันดีกว่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คาเฟ่แล้วค่ะทุกคนและคาเฟ่แรกที่เรามานะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ Low Battery Cafe นะคะ จะบอกว่าวันนี้เราไปหลายคาเฟ่ใช่ไหมคะทุกคนและแต่ละคาเฟ่ก็จะมีมุมฮิตหรือว่ามุมที่แบบใครไปก็ต้องถ่ายรูปมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไปคาเฟ่ไหนวันนี้เราก็จะถ่ายแต่ละจุดของคาเฟ่นั้น ถ้าไม่เช็คอินตรงนี้แปลว่ามาไม่ถึงที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปมุมนี้ก็คือว่ามาไม่ถึง
อะไรประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ฟุกค่ะ นี่คุณเจ้ของเรานั่นเองนะคะ เจเจ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ <laughs> ไหนเปิดหน้าให้ทุกคนดูหน่อยสิ โอ้ย
อ่ะทั้งหมดทั้งหมดเต็มๆไหม
<laughs> โอเคไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
เฮ้ยข้างในมีผู้ชายด้วยอ่ะ
อุ้ยแรงมาก ไปก่อนเลย นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะทุกคนเค้กที่เราสั่งมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กใช่ไหมพี่ฟุก
ใช่
นี่
ฮอกไกโด
ฮอกไกโดชีสเค้กนะคะ แล้วก็เค้กมะพร้าวอ่อน แล้วก็ชา จริงๆเขามีเมนูอลังการกว่านี้เยอะเลยแต่เราไม่เคยมา ชีสเค้ก หอมมากอยากกินใช่ไหม อร่อยมาก
เดี๋ยว
<laughs> มือสั่นมือสั่นมือสั่น
แอร์มันตก
แล้วเขาบอกอันเนี้ยขายดีมาก ที่เขาแนะนำเราก็เลยสั่งมาค่ะทุกคน อร่อยมาก โอ้โหชาจืดไปเลยเพราะเค้กหวานมากเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ไปดูกันว่าจุดเช็คอินที่นี่เนี่ยสวยแค่ไหนไป และตรงนี้ก็คือจุดเช็คอินของโลแบตเตอรี่ค่ะทุกคนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> เราอ่ะหาจุดเช็คอินจากในอินสตาแกรมค่ะทุกคนแล้วเราก็ search ชื่อร้านใช่ไหมนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะนี่ตรงนี้เห็นไหมนี่ก็จะเจอมุมนี้ขึ้นมาค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งตรงนี้ค่ะทุกคนและเราก็ถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้ไป ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปคาเฟ่ต่อไปกันดีกว่าไป มาต่อกันที่ Dog in Town Cafe ค่ะทุกคนที่นี่เป็นคาเฟ่น้องหมา เราจะได้เล่นกับน้องหมาทุกตัวในคาเฟ่นี้ค่ะทุกคนแบบไม่จำกัดเวลาด้วยและน้องหมาที่นี่น่ารักมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เราเข้ามาในร้านแล้วค่ะทุกคนแล้วนี่ก็มีอาหารด้วยนะคะไม่ใช่เป็นคาเฟ่น้องหมาอย่างเดียวมีอาหารถึงขั้นแบบสปาเกตตี้เลยนะคะทุกคนแล้วจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก อร่อยมากถ้าสมมติว่ากินไปแล้วได้ยินเสียงน้องหมาเห่าไปนะคะก็แปลว่า
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว และนี่ก็เป็นน้ำที่เราสั่งมาค่ะอันนี้ของพี่ฟุ๊กเป็น
ช็อกโกแลตชิพเฟเป้
ช็อกโกแลตชิพเปเป้แล้วเราก็สั่งลาเต้มาค่ะ ขอชิมหน่อยได้ปะ
ได้
อันนี้อร่อยและอีกอย่างที่เราสั่งมานะคะทุกคนก็เป็นปอเปี๊ยะทอดค่ะเอาจริงๆบ้าจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นคาเฟ่น้องหมาที่อาหารอร่อยมาก จริง ข้างในเป็นไส้ผักโขมค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินเติมพลังก่อนนะคะและจะบอกว่าจุดเช็คอินที่นี่พีคมากใครมาก็ต้องถ่ายรูปตรงนี้ที่นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจุดเช็คอินที่นี่คืออะไรไป และจุดเช็คอินของที่นี่นะคะทุกคนไม่ใช่มุมนะคะแต่เป็นน้องหมาค่ะเพราะว่าเรา search เนี่ยเจอแต่ น้องตัวขาวดำตัวนี้นี่ฮัลโหลเพลินจิตเพลินจิตดู ดูน้องครับ ทำไมอ่ะเมื่อยเหรอลูกจุดเช็คอินของที่นี่ก็คือเพลินจิตนะคะเพราะว่าเราเห็นรูปเพลินจิตเต็มไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับน้องดีกว่าไป จุดเช็คอินของเรายังไม่ยอมมาถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวเราไปดูไม้ตายที่สองว่าเราจะใช้อะไรในการให้หลอกล่อน้องออกมานะคะเพลินจิตออกมาไหม ออกมาไหม ออกมาไหมโอเคไม่ออกเดี๋ยวดูไม้ตายที่สองกันค่ะทุกคน ขอซื้ออาหารหน่อยค่ะ นี่ค่ะทุกคน จุดเช็คอินของเรานะคะนี่น้องๆ ฮัลโหลเพลินจิตอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็ชิดลม นี่ค่ะ นิ่งมากเลยน้องเพราะว่าอาหารอยู่ตรงนี้ <laughs> มีตัวนี้ด้วยค่ะทุกคนน้องมานั่งเรียนกัน ตัวนี้ชื่อ Jamsai ค่ะ เอ้ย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  นี่ค่ะทุกคนไม้ตายที่สองเมื่อกี้เราไม่ต้องใช้เลยนะแต่ว่าเราซื้ออาหารมาให้น้องแล้วเราก็อยากให้ทุกคนเห็นตอนที่เราให้อาหารน้องค่ะน้อง ขอมือหน่อยครับโอ้โห พี่เพร์ลครับ give me five โอ้โห เก่งจังเลยอ่ะ เอ๊ะ มาแล้วอันนี้พี่ชิดลมนี่ใครอยากมาก็มาได้นะคะทุกคนที่ Dog in Town ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สาขาเอกมัยค่ะทุกคนไม่ใช่มีแค่2ตัวนี้นะคะมีตัวอื่นด้วยนี่มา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  อาลีก็ให้มือได้นะคะอ๋ออาลีก็ให้มือได้ อาลีครับขอมือหน่อยครับโอ้ย ชิดลมอย่าไปแย่งอาลีนะแต่อาลีโอเคชิดลมครับชิดลมครับชิดลมได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอลูกฮะ กินเยอะ ไฟ give me five ก่อน อ๋อยกขาไม่ค่อยขึ้น ปุณณวิถีที่นี่จะมี signature ค่ะทุกคนก็คือ ชื่อสถานีรถไฟฟ้าใช่ไหม คุณครับ
ขอหนุ่มน้องหน่อย
ขอหน่อยนะโอ้สะกิดมีคนสะกิดเราเหรอโอเค อ่ะ เอาสะกิด โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคนเจมาให้มั่งตัวนี้นอนอยู่ลองดู
เว้ย
พี่ฟุกเป็นคนกลัวนะคะทุกคน อ่ะตัวนี้งับไม่แรงหรอก <laughs> นี่ไงเห็นไหมไม่มีอะไรเลย พี่เขาบอกว่าจะให้น้องหมามาขี่หลังเราค่ะทุกคน ขอโทษนะคะไม่เป็นไรค่ะ
มีคนไม่พอใจ
อ๋อ <laughs> ไม่พอใจ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปคาเฟ่อื่นต่อดีกว่าไป เรามาต่อกันที่นี่เลยค่ะทุกคน Season Bangkok ค่ะที่นี่สวยมากค่ะทุกคนเป็นร้านคาเฟ่ที่แบบเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะทุกคนเขาบอกว่าในร้านก็สวยไม่แพ้กันเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าไป นี่ค่ะ และนี่ก็คือขนมที่เราสั่งมานะคะ อันนี้เป็นครัวซองลาวาค่ะ แล้วก็คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ แล้วก็น้ำส้มแท้
100%
100%เอ้ย กินอันนี้ก่อนกินเอ้ยกินครัวซองก่อนดีกว่า กินอะไรก่อนดีอะ
เนี่ยไอ้เขียวๆข้างๆเนี่ย เนี่ยอันเนี้ย
นี่ทุกคนค่ะดูนี่
เชื่อแหละดูหน้าดิ
หน้าออกขนาดนั้นเลยเหรอ หน้าออกเหรอ
<laughs>
อร่อยมาก ลาวาไข่เค็มยั่วๆจ้า เยิ้มๆเลยค่ะทุกคน อุ๊ยอร่อยมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามากินอันนี้มากินอันนี้ โอ้พี่ฟุกดูนี่ เห็นไหมอ่ะว่าเขามีไส้ข้างในเป็นแบบ
เออ เป็นแบบช็อกโกแลตเป็นแบบลาวา
ช็อกโกแลตใช่
สงสารกันหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเราไปแบ่งพี่ฟุกกินด้วยก่อนนะคะทุกคนสงสาร กินเสร็จเดี๋ยวเราไปดูมุมถ่ายรูปร้านนี้กันดีกว่าค่ะทุกคนว่าสวยแค่ไหน และตรงนี้ก็คือจุดเช็คอินของที่นี่ค่ะทุกคน เพราะว่าเรา search ใน IG ร้านใช่ไหมคะ เจอแต่มุมนี้นะคะของร้านค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตรงนี้เช็คอินกัน ที่นี่ก็สวยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เรากินเยอะมากเลยอะ กินทั้งขนมเค้กทั้งสปาเกตตี้ทั้งของทอดทั้งน้ำปั่นคือแบบกินเยอะมาก
น้ำปั่น
แต่เรามีตัวช่วยดีๆค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวช่วยดีๆที่เราพูดถึงคืออะไร กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็คือตัวช่วยที่เราบอกค่ะ Smooto Aloe Fiber Mix ค่ะ ตัวนี้ไฟเบอร์เยอะมาก 1 ซองมีมากกว่าสลัด 1 จานอีกค่ะ ซึ่งการทานไฟเบอร์เนี่ยปลอดภัยเพราะว่าไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก ไฟเบอร์พวกนี้จะไปช่วยให้ลำไส้ย่อยอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้การขับถ่ายของเราดีขึ้นด้วยค่ะ ลดการดูดซึมพวกไขมันแล้วก็น้ำตาล ซึ่งเราชอบตัวนี้เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็ทานง่ายมากเลยค่ะทุกคน ไม่มีน้ำตาล ไม่อ้วน ดื่มง่ายแล้วก็อร่อย มีกลิ่นหอมของลิ้นจี่ ดื่มได้ทั้งในน้ำเย็นแล้วก็น้ำอุณหภูมิปกติเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ค่ะ ละลายหมดแล้วค่ะทุกคน โอ้ยหอมลิ้นจี่มากอะ หอมแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ราคาเขาก็น่ารักมากค่ะทุกคน ซองละ 49 บาทเองหาซื้อง่ายๆได้ที่ 7-Eleven ค่ะทุกคน ดูแลหุ่นเสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้ไปถ่ายรูปเจอแดดมาทั้งวันเลย ต่อไปเราต้องมาดูแลผิวกันบ้าง นี่เลยค่ะ Smooto คอลลา C&E ค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยประกอบไปด้วยคอลลาเจนและวิตามิน C and E ค่ะ ที่จะทำงานควบคู่ไปด้วยกันในการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง เพื่อผิวที่กระจ่างใสแข็งแรงแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ค่ะทุกคน นอกจากนี้เขาก็ยังมีสารอื่นๆอีกค่ะ เช่น acerola cherry grape seed แล้วก็ tomato ค่ะ เรียกว่าอัดแน่นครบจนจบในซองเดียวเลยค่ะทุกคน เพื่อผิวสวยเลยค่ะทุกคนเหมาะกับเราที่ไม่ชอบทานอาหารเสริมหลาย ๆ เม็ด ทานตัวนี้คือจบเลยค่ะทุกคน นี่เราทานมาประมาณ 1-2 ซองแล้วค่อยๆเห็นเลยว่าผิวเราอะดูใสขึ้น แล้วก็สวยขึ้นด้วยค่ะทุกคน ส่วนราคาของน้องนะคะ 1 ซองมี 10 เม็ดราคา 99 บาทค่ะทุกคน หาซื้อง่ายๆได้ที่ 7-Eleven เหมือนกัน นี่ค่ะ ดูแลผิวดูแลหุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเตรียมตัวไปล้างหน้านอนแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย